สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เดินมาส่องต้นชมพู่อีกแล้วนะคะ เก็บผลไปแล้ว เมื่อน่าจะเดือนก่อน หรือเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วนะ เปิ้ลลงคลิปเนี่ยค่ะ อิรุงเปตุกนะคะ นี่เลย นี่เลย ติดไม่เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ มัน มันออกอีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่แล้วอ่ะ เยอะอยู่แต่ปล่อยให้ร่วง แดงสวยดีจังเลย เนี่ยนะคะ ถ้าเข้าเข้าสีอ่ะเขาจะแบบประมาณอย่างนี้ คือแดงแป๊ดอย่างนี้เลยอ่ะ ออกดำๆเลยอะค่ะ อันนี้คือแก่นะคะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยยังไม่แก่นะ ยังไม่แก่นะคะ เดี๋ยวรุ่นต่อไปจะให้ติดเยอะๆเลยค่ะ ลูกค้าก็อยากมากิน อยากมาชิมกันนะคะ นี่นะคะ มันติดอยู่เรื่อย บางทีมันก็ไม่ทันไก่อะ ไก่มันกินก่อนนะนะ แต่เน้นตัดยอดนะคะ ไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้นแบบ เอาลูกไว้กินเท่าไหร่ เพราะว่าดูแล้วออเดอร์ชมพู่พันธุ์นี้ค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ นี่ห่อไว้ อันนี้ก็น่าจะแก่แล้วออกดำๆ ใบเขาไม่เหมือนใครเลยค่ะ ใบแบบป้อมๆ ใบหนามากนะคะ โครงสร้างคือดี เดี๋ยวเก็บไปให้รีวิวดีกว่าเนาะ ว่ามันหวานไหม เดี๋ยวเด็ดเลยแล้วกัน มาทางนี้ค่ะ เอ้ย อย่าล่วงไหมเนาะ <laughs> นี่นะคะ แตกหน่อยๆนะนี่ อ๋อไม่แตกเป็นรอยเหลืองๆเฉยๆ เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกรอบนึงค่ะ สำหรับคนที่ถามชมพู่อิรุงเปตุกนะคะ มีอยู่จริงนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ